อ่ะสวัสดีสวัสดีทุก ท่านนะครับที่ติดตามรับชมแอดกฤษณะนะ ก็มี สูตรชุด3ตัวบนคู่เดียวนะครับนะ5งวดติดนะครับเป็นสูตรใหม่นะ เพื่อนๆจะนำไปใช้ก็พิจารณาด้วยนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับนะเป็นสูตรใหม่ก็พิจารณาข้อมูลด้วยก็แล้วกันนะครับนะ ก็สูตรทุกสูตรนะครับมีเข้ามีหลุดนะฮะตัวอย่างที่บอกงวดที่แล้วของเราก็สูตรเก่าที่เดินก็หายไป ก็เข้าแต่10ล่างตัวเดียวนะครับนะแต่ที่เรา10ล่างตัวเดียวนะครับแอดก็ลงไปให้แล้วก็ไป ติดตามรับชมได้นะครับที่ YouTube Reddit แอดต่อและเรื่องเล่าแฟนเพจทางเพจ Facebook นะครับ ในส่วนของสูตรนี้ฮะ ไฮไลท์ก็จะอยู่ที่สูตรอย่างละตัวนะครับ จะมีหลักร้อยตัวเดียวหลักสิบตัวเดียวแล้วก็หลักหน่วยตัวเดียวนะครับเอามาให้เพื่อนได้ดูกันนะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ คำเตือนกันหน่อยนะครับเพื่อนๆมาดูคำเตือนกันนะครับ เป็นอย่างไร ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันนะเพื่อนๆนะ คำเตือนนะครับวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ตัวเลขที่ได้นะครับเป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังเพื่อหาสถิตินะฮะ ก็ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม นะครับ ส่วนเพื่อนๆนะที่สอบถามนะอยากจะเข้ากลุ่มนะครับนะ ที่อยากจะเข้ากลุ่ม นะครับ ก็ ID Line ฮะ ID Line นะครับ แอดนะครับพิมพ์แอดนำหน้า309นะครับ P K G อ่ะไม่ลงดีกว่า <laughs> นะครับ นะครับนะ ก็ ฝากกดติดตามก็แล้วกันนะครับแล้วก็ ID Line ครับเข้ากลุ่ม TO.NUMBER1890 นะครับเข้ากลุ่มฟรีนะแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube Reddit ต่อด้วยนะครับนะ ชุดสรุปของเราก็ทยอยลงไปในกลุ่มแล้วนะฮะเพื่อนๆนะก็ดูกันเอานะมาดูนะครับ หลักสิบบนตัวแรก สามตัวบนหัวแรกเนาะหลักร้อยได้เลข5หลักสิบได้เลข4หลักหน่วยได้เลข4ผลลันออก5 4 4 5 4 4นะครับมา3ตัวฮะเพื่อนๆนะ5 4 4มาครบทั้ง3ตัวเลยนะครับนะ ครับ งวดแรกนะครับ มาต่อในงวดถัดมานะครับ หลักร้อยเลข9หลัก10เลข7หลักหน่วยเลข9นะครับพอเราออก 9 7 9ในสูตรนี้นะครับ จะเป็นสูตรอย่างละตัวทั้งหมดเลยนะครับนะ110หน่วยเป็นสูตรอย่างละตัวทั้งหมดเลย นะครับนะ ก็พิจารณาด้วยนะเป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าก็อยากให้เพื่อนนั้น ฝากพิจารณาข้อมูลด้วยก็แล้วกัน นะครับนะ พิจารณาข้อมูลนะครับก่อนนำไปใช้ นะครับ ต่อมาครับ ต่อมานะ หลักร้อยงวดถัดมาครับหลักร้อยเลข0นะครับหลัก10เลข6หลักหน่วยเลข3นะจับคู่รวมในชุดเดียวฮะ063พอเราออก063นะ ตอนใช้จริงๆอ่ะ ตรงทุกอย่างนะแต่พอถึงวันไม่รู้นะ ก็ต้องพิจารณาเอานะครับเพื่อนๆนะฝากพิจารณาข้อมูลด้วยก็แล้วกันนะ ทุกสูตรทุกแนวทางนั้นมีเข้ามี หลุดนะครับนะ เพื่อนๆก็พิจารณาข้อมูลด้วยก็แล้วกันนะ มาต่อในงวดที่4กันนะครับ3งวดผ่านไปแล้วนะ มาต่อในงวดที่4ครับ หลักร้อยเลข3หลัก10เลข9หลักหน่วยเลข5นะครับจับคู่เป็น3 9 5คู่เดียวนะ หรือใครจะจับ แบบอื่นก็ได้นะฮะ <laughs> ในตัวเลขผมก็มีแค่3ตัวเท่านั้นแหละหลักร้อยก็ตัวเดียวนะครับหลัก10ก็ตัวเดียวนะ นั่งคิดไปคิดมา ใช้ได้ก็เลยเอามาลงให้ดูกัน นะครับ3 9 5สูตรเดียว นะครับ งวดที่4ผ่านไปนะครับมาดูงวดที่5ที่สัญจรที่ผ่านมานะครับนะ สัญจรที่ผ่านมาก็มีหลักร้อยได้เลข6หลัก10เลข0หลักหน่วยเลข3นะครับ เดี๋ยวคู่ชุดรวมแล้วก็ได้603ตัวเดียว นะครับนะ603คู่เดียวชุดเดียว เลข6เลข0เลข3นะครับได้603คู่เดียว นะครับ นะครับ5งวดติดนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนวิธีคิดวิธีทำนะเพื่อนๆนะวิธีคิดวิธีทำกับสูตร3ตัวบน ชุดเดียว นะครับ3ตัวบนชุดเดียว นะครับมาดูในส่วนของสูตรหลักร้อยกัน นะครับหลักร้อย นะครับสูตรคำนวณ3ตัวบนนะครับ เอารางวัลที่1มาตั้งนะฮะ รางวัลที่1คืออะไรเนาะลืมแล้ว รางวัลที่1ก็คือ253นะครับ อันนี้ต้องเป็นหลักร้อยสิ มือ อันนี้คือหลักร้อยนะเพื่อนๆนะ หลักร้อยนะครับคือ253 603นะครับ หลักร้อยนะครับว่าจะใช้หลักพันก็คือเลข3 1ครั้งนะครับ หลักร้อย2ครั้ง นะครับหลัก10บน1ครั้ง นะครับบวกตัวมากก่อนนะเพื่อนๆจะเข้าใจง่าย6บวก6เป็น12 12บวก3เป็น15นะครับ15ได้5เอา5ตัวเดียวนะหลักร้อยคือเลข5นะครับ ในส่วนของสูตร หลัก10นะครับในส่วนของสูตรหลัก10นะเพื่อนๆนะหลัก10นะครับ รางวัลที่1มาตั้งนะ2 5 3 6 0 3นะครับ หลักแสน1ครั้งนะครับ หลักร้อย2ครั้ง เลข6อันนี้ต้อง2ตัวล่างด้วยนะครับ7 9หลักหน่วยบน2ครั้ง10ล่าง2ครั้งนะ บวก7นะครับบวกตัวมากนะ ทดไว้เลยครับง่ายดี4 6 2นะ2บวก2เป็น4นะครับ2มาบวก2เป็น4 4ไปบวก6เป็น10 10ไปบวก4เป็น14 14ไปบวก1 14บวก1ไง14บวก7 2บวก2เป็น4 4บวก6เป็น10 10ไปบวก4เป็น14 14ไปบวก7เป็น21 21ให้1ตัวหลังตัวเดียวนะได้เลข1หลัก10บน นะครับ ในสูตรหลักหน่วยครับ หน่วยบนตัวเดียวนะวิธีทำนะครับเราที่หนึ่งมาตั้งเหมือนกัน คือ2 5 3 6 0 3 7 9นะครับใช้หลักพันก็คือเลข 3 หลักร้อยสองครั้งคือเลข6นะครับ10ล่างคือเลข7สองครั้งนะ ไม่สับสนไม่งงครับ ทดไว้6บวก6เป็น12 7บวก7เป็น14นะ4บวก2เป็น6นะครับ6ไปบวก3เป็น9 9 9บวก8คงที่นะครับ9บวก8คงที่ได้17ได้7ตัวเดียว ฉะนั้นนะครับ ในสูตรนี้ก็คือ หลักร้อยเลข5หลัก10เลข1หลักหน่วยเลข7นะครับจับรวมชุดแล้วเนี่ยได้517นะครับนะนี่เป็นสูตรการคำนวณนะ สูตรคำนวณ นะครับ3ตัวบนตรงๆคู่เดียว นะครับหลักร้อยได้5หลัก10เลข1หลักหน่วยเลข7จับรวมคู่เลยครับอย่าลืมจับ2ตัวนะ กลับไปหน้าแรกนะครับ ดังนั้นนะครับของเราที่ได้ หลักร้อย เลข5หลัก10เลข1หลักหน่วยเลข7นะครับ จับคู่ชุดเป็น5 1 7นะครับอย่าลืมจับ2ตัวนะ เป็น51นะครับ57 17นะครับนะอย่าลืมจับ2ตัวนะ ถ้าจับ2ลืมจับ2ตัวมา2ตัวเนี่ย นั่งงงฮะเพื่อนๆนะสมาชิกนะ <laughs> ได้แต่คำว่าเสียดายเลยนะเพื่อนๆนะ จับ2ตัวด้วยนะครับนะ ให้เป็นแนวทางว่ากันไปตามนี้ครับ3ตัวบนชุดเดียวนะเพื่อนๆชอบก็นำใช้ขัดใจก็มองกันนะครับ